สวัสดีครับ ผมช่าง เอ็ม Smartzone รับซ่อม iPhone ไอแพด MacBook ปิ่นเกล้านะครับสำหรับวันนี้ผมจะพามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับการล็อกอินบัญชี ไลน์ สองบัญชีนะครับ บนอุปกรณ์เครื่องอื่น หมายความว่าเราจะใช้บัญชี ไลน์ ตัวเดียวเนี่ยนะครับ ไปล็อกอินบนอุปกรณ์อีกเครื่องหนึ่ง แต่ก่อนอื่นต้องขออธิบายก่อนนะครับว่าบัญชี ไลน์ บนมือถือเครื่องหนึ่งไม่สามารถล็อกอินบนมือถืออีกเครื่องหนึ่งได้นะครับ ในตระกูล iPhone นะฮะ แต่สำหรับ Android ทำได้นะครับ โดยการผ่านเบราว์เซอร์ที่ชื่อว่า Kiwi Browser นะครับ แต่สำหรับตระกูล Apple นะครับ iPhone กับ iPhone ล็อกอินผ่านกันไม่ได้ เมื่อการล็อกอินจาก iPhone เครื่องหนึ่งนะครับ แล้วเราไปล็อกอินอยู่บน iPhone อีกเครื่องหนึ่ง เครื่องต้นทางมันจะหลุดนะครับ ไม่สามารถใช้ ไอ ดี ไลน์ ได้นะครับ แต่สำหรับ Apple เองนะครับ ก็คือ iPhone เนี่ยล็อกอินอยู่ แต่เราสามารถไปล็อกอินบน iPad MacBook หรือ เอ่อ พี ซี นะครับ ที่เป็น Windows ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการล็อกอินกันนะครับว่าว่ามันทำกันยังไงนะครับ ผมอธิบายนิดนึงนะครับ ก็คือการล็อกอินผ่านอุปกรณ์เครื่องอื่นต้องได้รับการยืนยันนะครับ จากอุปกรณ์ต้นทางก่อนนะครับ ก็คือเวลาเราล็อกอินผ่านอุปกรณ์เครื่องอื่น สมมุติล็อกอินบน iPad นะครับ มันจะเด้งรหัส โอ ที พี สี่ ตัวนะครับ เพื่อให้อุปกรณ์ต้นทาง นะครับ กดรหัส นะครับ ยืนยันให้ตรงกันถึงจะเข้าที่ iPad เครื่องนั้นได้ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่าทำยังไงนะครับสำหรับ iPad ตัวนี้นะครับ ก็คือ iPad Gen เจ็ด นะครับ ผมโหลด ไลน์ มาไว้แล้วนะครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้นะครับเป็น iPhone สิบเอ็ด Pro Max นะครับ เป็นเครื่องของผมเอง ทีนี้ผมล็อกอิน ไอ ดี ไลน์ ของผมอยู่นะครับ บน iPhone สิบเอ็ด Pro Max ตัวนี้ นะ อ่า นะครับ ทีนี้ผมจะล็อกอินบัญชี ไลน์ ตัวนี้นะครับ ใน iPad เครื่องนี้ นะครับ ทีนี้ผมเปิดเข้ามานะครับสำหรับ iPad เวลาเราจะล็อกอินนะครับ มันก็จะมีให้เลือกระหว่าง นะครับ เข้าสู่ระบบสมาร์ทโฟน เข้าสู่ระบบวิธีอื่นนะครับ อ่า เข้าสู่ระบบ คิว อาร์ Code นะครับ แบบนี้ก็ต้องผ่านการสแกนนะครับ คิว อาร์ Code ผ่าน นะครับ ผ่านกล้องของ ไลน์ นะครับ ถึงจะเข้าได้ กดไปที่บวกเพื่อนนะครับมันถึงจะเข้า เข้านะครับแล้วก็สแกนถึงจะเข้า ไอ ดี ไลน์ นะครับบัญชี ไอ ดี ไลน์ ตัวนี้ได้ นั่นก็คือเป็นการได้รับความยินยอมจาก มือถือต้นทางนะครับแต่วันนี้ถ้าสมมุติเรารู้อีเมลนะครับ รู้อันนี้คือเราจะผ่านเมลนะครับสมมุติเรารู้รหัสเมลเราใส่เมลไปปั๊บนะครับ smartzoneth at hotmail dot com ทีนี้เรารู้รหัสนะครับ อ่าเรารู้รหัสแล้วเรากดเข้าระบบนะครับ อ่า เห็นไหมครับ มันขึ้นนะฮะมันขึ้นแจ้งเตือนมาที่ ไลน์ นะครับ ไลน์ หลักก็คือบัญชีต้นทางนะครับ บอกว่า คุณต้องใช้รหัสพินเพื่อยืนยันการเข้าสู่ระบบ ไลน์ สำหรับ iPad นะครับที่ iPad นะฮะเห็น ไอ พี address นะครับบอกอยู่สถานที่การล็อกอินนะครับขึ้นมาที่มือถือต้นทางนะครับ Bangkok Thailand นะครับหากคุณไม่ได้พยายามเข้าสู่ระบบเราขอแนะนำให้ตรวจสอบอุปกรณ์ นะครับที่เข้าสู่ระบบในขณะนี้ เห็นไหมครับ ฉะนั้นเราต้องได้รับการยืนยันจากมือถือเครื่องนี้ก่อนนะครับโดยการกดตัวเลขนะครับที่เด้งขึ้นหน้า iPad นะครับจากมือถือเครื่องนี้ iPad เครื่องนี้ถึงจะสามารถล็อกอินบัญชี ไลน์ เดียวกับตัวนี้ได้นะครับ อ่านี่เดี๋ยวผมให้ดูนะครับอีกทีหนึ่ง นะครับแล้วเดี๋ยวลองกดให้ดูนะครับ สมมติว่าใส่รหัสแล้วนะครับกดปุ๊บ เห็นไหมครับมันเด้งเข้ามาแล้ว แต่ทีเนี้ยมันมาอยู่ที่นี่นะครับ เราต้องเข้าไลน์นะครับเพื่อยืนยันก่อน เดี๋ยวนะเข้าหน้าไลน์ก่อนครับ เห็นไหมครับเข้าไลน์มาปุ๊บเนี่ยมันให้ใส่รหัสยืนยันเราก็เลยต้องกดนะครับหกสองเจ็ดสามนะครับ หากไม่มีนะครับมือถือต้นทางกดยืนยันตัวเลขที่ตรงกัน ไลน์บน iPad หรืออุปกรณ์เครื่องอื่นนะครับที่ล็อกอินเข้ามาเนี่ย ไม่สามารถล็อกอินเข้าได้ นะครับแน่นอนเห็นไหมครับผมใส่ตัวเลขตรงกันแล้วนะครับกดตกลง นะครับ iPad ผมนะครับ สามารถล็อกอินไลน์อีกตัวหนึ่งได้ ครับทีนี้ ผมจะให้ดูนะครับ อ่า อันนี้ผมจะพิมพ์นะครับอะไรก็ได้ส่ง emotion นะครับไปที่ ใครสักคนหนึ่งนะครับ นี่นะครับส่งไปแล้วคุณน้องนะครับ นะฮะ ไอ ดี ไลน์ ตัวนี้ก็จะถูกใช้งานครับเน็ตอาจจะช้านะครับงั้นงั้นมาดูที่โปรไฟล์แล้วกันนะครับตรงนี้ก็คือโปรไฟล์ Smartzone นะครับ อันนี้โปรไฟล์ Smartzone นะฮะอันนี้ก็โปรไฟล์ Smartzone นะครับซ่อม iPhone iPad อันนี้ก็โปรไฟล์ Smartzone ซ่อม iPhone iPad นั่นหมายความว่าผมล็อกอิน ไอ ดี ไลน์ สองตัวนะครับ นะครับ ไอ ดี ไลน์ บนบนอุปกรณ์สองตัวด้วยบัญชีเดียวกัน นะฮะ ทีนี้ อันนี้ iPad ผ่านไปแล้วนะครับทีนี้ผมจะให้ดูนะครับบนบน พี ซี หรือ iMac นะครับบนคอมพิวเตอร์ ครับนะฮะอันนี้ก็คือใส่บัญชีเดิมนะครับที่เป็นบัญชีของของตัวนี้อยู่ นะครับแล้วผมจะใส่รหัสไปนะครับ กดนะครับเข้าระบบปุ๊บ เหมือนอินเทอร์เน็ตจะมีปัญหานะฮะ ออกมาแล้วนะครับเน็ตช้า ก็จะเด้งนะครับเห็นไหมครับ ก็เด้งตัว รหัสนะครับสี่ตัว โอ ที พี นะครับก็คือสี่ห้าสี่สองแต่ตอนนี้ มันมีบัญชี ไลน์ ที่ใช้กับ iPhone เครื่องนี้นะครับอยู่บน iPad Gen เจ็ด ตัวนี้อยู่ ตอนนี้ผมจะมาเข้าบน iMac นะครับก็คือบน พี ซี เครื่องหนึ่งอย่างเงี้ยทำได้เหมือนกันนะครับโดยการใส่รหัสที่ตรงกับที่ iPad ตัวนี้ generate ออกมานะครับก็คือสี่ห้าสี่สอง อ่านะครับแล้วก็ยืนยันตนนะครับยืนยันตัวตนปุ๊บ เห็นไหมครับ เข้ามาแล้วนะฮะกดตกลง ผมมีบัญชี ไอ ดี ไลน์ ตอนนี้นะครับที่ ที่เป็น ไอ ดี ไลน์ ตัวเดียวกันนะครับอยู่บนอุปกรณ์สามตัวนะครับ ก็คือบน iPhone หนึ่ง นะครับบน iPad Gen เจ็ด หนึ่ง นะฮะ แล้วก็บน iMac หนึ่งตัวนะครับ เห็นไหมครับสามารถล็อกอินได้นะครับล็อกอิน สามบัญชีได้นะครับบนสามอุปกรณ์แต่ไม่สามารถล็อกอินบน มือถืออีกเครื่องหนึ่งนะครับบน iPhone อีกเครื่องหนึ่งได้ถ้าล็อกอินบน iPhone อีกเครื่องหนึ่ง ตัวนี้จะหลุดนะครับไลน์ตัวอื่นจะหลุดเลยนะฮะ แต่ด้วยเงื่อนไขนะครับจะล็อกอิน ไอ ดี ไลน์ บัญชี ไลน์ เนี่ยบนอุปกรณ์เครื่องอื่นได้ ก็ต่อเมื่อนะครับต้องได้รับความยินยอมจากมือถือต้นทางนะครับก่อน บัญชีไลน์พวกนี้ถึงจะสามารถ เข้าใช้งานได้นะครับ นะผมเข้ามาผมส่งเมื่อกี้ส่ง ส่งนะครับส่ง emotion ตัวนี้ไปนะครับที่คุณน้องนะฮะ อันนี้ก็เห็นนะครับได้ละ พอดีเน็ตมันช้านะครับเมื่อกี้มาดูใน iPad นะครับ ใน iPad ก็เหมือนกันนะครับ ก็มี Emotion เด้งเข้ามานะครับแต่เน็ตมันช้ามันก็เลยไม่ขึ้นนะฮะแต่บน iMac นี่ขึ้นแล้วนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะฮะก็มาไขข้อข้องใจนะครับว่าสามารถล็อกอิน บัญชีไลน์บนอุปกรณ์เครื่องอื่นได้ไหมนะครับ ก็ลองฝากไว้ดูนะครับสำหรับเราร้าน Smartzone รับซ่อม iPhone iPad MacBook ปิ่นเกล้า นะครับวันนี้ก็ขอบคุณครับฝากไว้ติดตามผลงาน ต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ